สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวความเคลื่อนไหวการเจรจาระหว่างทางด้านโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับในการที่จะทำให้สงคราม รัสเซียกับยูเครนนั้น สงบลง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการเจรจาของทั้งสองนั้น เกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าคุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate นะครับท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสาร จากทั่วทุกมุมโลกที่ผมนำเสนอให้คุณผู้ชมคุณฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ รายละเอียดเกี่ยวกับการพูดคุย ซึ่งรัสเซียก็บอกว่าพร้อมที่จะเจรจากับยูเครนเพื่อร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยข้อตกลงสันติภาพในอนาคต ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็บอกนะครับภายหลังจากการสนทนาทางโทรศัพท์กับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐโดยเขาอธิบายว่าการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในครั้งนี้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์ มีเนื้อหาสาระและตรงไปตรงมา การสนทนาที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับกินเวลานานกว่าสองชั่วโมงโดยเน้นประเด็นหลักก็คือความขัดแย้งในยูเครน ในถ้อยแถลงสั้นๆที่มีต่อสื่อมวลชนภายหลังการสนทนา ผู้นำรัสเซียเปิดเผยนะครับว่า ทั้งสองผู้นำได้เห็นพ้องต้องกันว่ารัสเซียจะเสนอร่างบันทึกความเข้าใจซึ่งจะระบุหลักการและกรอบเวลาสำหรับข้อตกลงสันติภาพที่เป็นไปได้รวมถึงประเด็นอื่นๆเช่นการหยุดยิงชั่วคราวหากสามารถบรรลุข้อตกลงที่จำเป็นได้ โดยปูตินเน้นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการแก้ไขปัญหาสาเหตุพื้นฐานของความขัดแย้งในยูเครนต่อแต่นี้ก็คือคำแถลงฉบับเต็มของเขาพร้อมกับที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์ของทำเนียบรัฐบาล โดยทางด้านประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียบอกว่าคณะทำงานได้ขอให้ข้าพเจ้า กล่าวความคิดเห็นโดยสังเขปเกี่ยวกับผลการสนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีสหรัฐ การสนทนาดังกล่าวได้เกิดขึ้นแล้วโดยใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมง ข้าพเจ้าขอเน้นย้ำนะครับว่าการสนทนาเป็นไปอย่างมีสาระสำคัญและตรงไปตรงมา โดยรวมข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ก่อนอื่นข้าพเจ้าได้แสดงความขอบคุณต่อประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาสำหรับการสนับสนุนของสหรัฐในการช่วยอำนวยความสะดวกให้กลับมาเจรจาโดยตรงระหว่างรัสเซียกับยูเครนอีกครั้งซึ่งมีเป้าหมายเพื่อบรรลุข้อตกลงสันติภาพและฟื้นการเจรจาที่ทราบกันดีว่าถูกยุติโดยฝ่ายยูเครน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานาธิบดีสหรัฐได้แสดงจุดยืนของตนเกี่ยวกับการยุติการสู้รบในแนวโน้มของการหยุดยิง ในส่วนของข้าพเจ้าขอยืนยันว่ารัสเซียก็สนับสนุนการยุติความขัดแย้งด้วยแนวทางสันติวิธีเช่นกัน ขณะนี้สิ่งที่จำเป็นก็คือการกำหนดแนวทางที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อให้บรรลุสันติภาพ เราทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่ารัสเซียจะเสนอและพร้อมที่จะหารือกับฝ่ายยูเครนในการจัดทำร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยข้อตกลงสันติภาพในอนาคตซึ่งจะรวมถึงบทบัญญัติต่างๆเช่นหลักการในการยุติความขัดแย้ง กรอบเวลาสำหรับข้อตกลงสันติภาพและประเด็นอื่นๆเช่นการหยุดยิงชั่วคราวหากสามารถตกลงกันได้ในประเด็นที่เกี่ยวข้อง การติดต่อระหว่างผู้แทนที่เคยเข้าร่วมการประชุมที่อิสตันบูลได้กลับมาเริ่มต้นอีกครั้ง เพื่อทำให้เรามีเหตุผลที่จะเชื่อว่าโดยรวมแล้วเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ข้าพเจ้าขอเน้นอีกครั้งว่าการสนทนาในครั้งนี้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์อย่างยิ่งและข้าพเจ้าประเมินในทางบวกประเด็นสำคัญที่สุดในขณะนี้คือความตั้งใจจริงของฝ่ายรัสเซียและยูเครนที่มุ่งมั่นจะ มีต่อสันติภาพและสร้าง ฉันทามติที่จะยอมรับกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อย่างที่กล่าวไว้จุดยืนของรัสเซียชัดเจนนั่นคือการขจัดรากเหง้าของวิกฤตครั้งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเราเราต้องการคำชี้แจงเพิ่มเติมใดๆ เลขาธิการประธานาธิบดีดมิทรี เปสคอฟและที่ปรึกษาของข้าพเจ้า นายยูริอุชาคอฟจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสนทนาทางโทรศัพท์ในวันนี้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในขณะเดียวกันนั้นวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนก็ได้มีคำสั่งจัดตั้งคณะผู้แทนเจรจาระดับชาติถาวรและขยายขอบเขตภายหลังการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่จัดขึ้นไม่นานนี้ที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกี การพูดคุยที่ผ่านมานั้นถือเป็นการเจรจาโดยตรงครั้งแรกระหว่างยูเครนกับรัสเซียนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีข้อเสนอจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียในการกลับมาเจรจาสันติภาพอีกครั้งโดยไม่มีเงื่อนไขล่วงหน้า ระหว่างการเจรจานั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ว่ากันไปคุณผู้ชมคงได้ทราบแล้วระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งก็มีการแลกเปลี่ยนตัวนักโทษกันเนี่ยครับจำนวน หนึ่งพัน คน แต่ว่าการคุยกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและก็โดนัลด์ทรัมป์เมื่อสักครู่เนี่ยครับเป็นคำ แถลงของปูตินหลังจากที่มีการคุยกันไป ทีนี้ฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์กันบ้างครับ โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยบอกว่าการสนทนากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเป็นไปด้วยดีอย่างยิ่ง พร้อมเปิดเผยนะครับว่าการเจรจาระหว่างรัสเซีย กับยูเครนก็จะเริ่มต้นขึ้นทันที โดยทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยครับได้โพสต์ลง Truth Social หลังการพูดคุยไม่นานทรัมป์ระบุว่าบรรยากาศและท่าทีในการสนทนา เป็นไปอย่างยอดเยี่ยม พร้อมบอกด้วยว่าถ้าไม่ใช่แบบนั้นผมคงพูดตรงนี้แล้วไม่รอให้ถึงภายหลังทรัมป์บอกว่ารัสเซียและยูเครนจะเริ่มการเจรจาเพื่อหยุดยิงทันที และที่สำคัญ ก็คือเพื่อยุติสงคราม การกำหนดเงื่อนไขต่างๆจะเป็นไปตามการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายเพราะเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้รายละเอียด เพราะไม่มีใครล่วงรู้ได้มากกว่าเขาทั้งสองทรัมป์ยังบอกว่ารัสเซียต้องการทำการค้าขนาดใหญ่กับสหรัฐ และระบุว่าการบรรลุข้อตกลงสันติภาพอาจทำให้ยูเครนกลายเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากมหาศาลทางเศรษฐกิจจากการค้าในอนาคต รัสเซียมีโอกาสอย่างมหาศาลในการสร้างงานและสร้างความมั่งคั่งในระดับใหญ่ ศักยภาพของประเทศที่ไม่มีขีดจำกัด นี่คือคือสิ่งที่ทรัมป์เขียนลงบน Truth Social นะครับ เขายังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าทันทีหลังการโทรศัพท์กับปูติน เขาได้โทรศัพท์หารือกับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ ผู้นำของยูเครน รวมถึงประธานคณะกรรมาธิการยุโรปอย่างเออร์ซูลาฟอนเดเลเยน ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศส รวมถึงนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีผู้นำของอิตาลี และนายกรัฐมนตรีฟรีดริชเมิร์ซผู้นำของเยอรมนี ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์สตับผู้นำของฟินแลนด์เพื่อแจ้งให้ทราบถึงสาระสำคัญของการพูดคุย กับทางด้านผู้นำรัสเซีย และก็บอกว่าขอให้กระบวนการเริ่มต้น นั่นก็คือการที่จะทำให้นำไปสู่สันติภาพที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเขียนกันเอาไว้ ตามแถลงการที่ออกมาโดยทำเนียบรัฐบาลของ รัสเซียเองก็บอกว่าประธานาธิบดีรัสเซียนั้น เขาได้แสดงความขอบคุณ การสนับสนุนของสหรัฐนะครับในการฟื้นการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครน ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คงจะต้องเกาะติดกันต่อ สำหรับเรื่องราว ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับว่า รัสเซียกับยูเครน จะมีการดำเนินการ ในการ ร่าง เอ็ม โอ ยู หรือว่าข้อตกลง ในการที่นำพาไปสู่สันติภาพกันได้อย่างไร แต่ว่ามีการรายงานข่าวครับว่าก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ย จะโทรศัพท์หาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ปรากฏว่านายกรัฐมนตรี เซอร์เคียร์สตาร์เมอร์ผู้นำของอังกฤษ ได้มีการหารือทางโทรศัพท์กับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ พร้อมหน้ากับผู้นำฝรั่งเศสเยอรมนีและอิตาลี ก่อนการนัดหมายการพูดคุยกันด้วยนะครับ ซึ่งหลายฝ่ายนั้น ก็มองว่า นี่เป็นการไปเจรจาพูดคุยกันนะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้าน ก็คือทรัมป์นั้นก็เตรียมกับผู้นำของยุโรปนะครับ โดยผู้นำทั้งหมดนั้นหารือไปถึงความจำเป็น ของข้อตกลงหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข ที่จะให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยครับเสนอกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน นอกจากนั้นแล้วนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ อย่างเซอร์เคียร์สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของ ฝรั่งเศสนะครับ หรือว่าทางด้านฟรีดริชเมิร์ซผู้นำของเยอรมนี จอร์เจียเมโลนีผู้นำของอิตาลี ยังได้หารือกับทางด้าน โดนัลด์ทรัมป์ถึงมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียหากว่าปูตินนั้นเนี่ย ยังไม่จริงจังในการหยุดยิงหรือว่าการเจรจาสันติภาพ การหารือเกิดขึ้นหลังจากที่ มีการ นัดหมายระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้าน ปูตินเนี่ยนะครับก็เลยทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็มองกันว่า ผู้นำยุโรปนั้นก็พยายามที่จะไป ดำเนินการเจรจากับทรัมป์ก่อนว่าควรจะต้องทำอย่างไรกันบ้างพูดง่ายๆเนี่ยครับก็เป็นการเตรียมกันก่อน แล้วก็ท้ายที่สุดผลก็ออกมาอย่างที่เล่าให้ฟังกันในช่วงแรกนะครับว่า ทั้งทรัมป์กับปูตินนั้น ก็คุยกันไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดทั้งหมดนั้นท้ายที่สุดแล้ว โดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าปูตินกับเซเลนสกี้ หรือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับรัสเซียกับยูเครนจะต้องเป็นผู้ไปกำหนดรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลเพราะว่าจะเป็นผู้ที่รู้ เรื่องของรายละเอียดความขัดแย้งดีที่สุดว่าจะออกมาอย่างไรเพื่อทำให้สถานการณ์นั้นเนี่ยครับมันมันดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ นั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับที่มีการพูดคุยมีการเจรจากันระหว่างสองฝ่าย ระหว่างผู้นำรัสเซีย กับผู้นำของสหรัฐอเมริกา นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้น นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสาร จากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateนะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสาร จากทั่วทุกมุมโลกไว้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็ฝากสนับสนุนนะครับช่องTHaUpdateไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกรายเดือน เดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาท การมอบ Super Chat นะครับ Super Thanks Super Sticker ให้กับข่าวที่ท่านชื่นชอบ หรือว่าท่านสามารถที่จะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชีหนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสนับสนุนช่องTHaUpdateได้ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ